สวัสดีนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวเลโก้ไดโนเสาร์นะครับ ของที่ผมมีทั้งหมดนะครับ มาดูว่ามีอะไรกันบ้าง ก็ตัวที่หนึ่งเอาเป็น โดแรปเตอร์แล้วกันนะครับ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างนี้ นี่ก็จะแกรบๆเลย พอตัวที่สองจะเป็นตัวอินโดมินัสเล็กสีดำนะครับ เจ้ามันไม่ใช่อินโดแรปเตอร์นะครับ เพราะมันแค่เป็นอินโดมินัสเล็กสีดำ อันนี้แขนมันหายครับ ผมเลยเอาแขนอีกตัวมาประกอบ นี่เสียงกรอบๆ อ่ะ อีกตัวเป็นอินโดมินัสเล็กแล้วกัน แบบสีปกตินะครับ นี่ คือสีแรกเลยนะครับ ก็ ตัวต่อไปเอาเป็นทีเล็กแล้วกัน นี่ อันนี้คือเลโก้ไดโนเสาร์ตัวแรกของผมเลยนะครับ คือตัวนี้ ตัวนี้ผมน่าจะซื้อมาสี่ห้าปีได้แล้ว นานมากๆ บางอันอะเริ่มหลวมแล้วนะครับ แบบหาง ว่าเล่นมานานมาก อีกตัวหนึ่งก็ เป็นทีเล็กนะครับ แต่เป็นสีฟ้า อันนี้ผมก็ซื้อมาจากที่โรงเรียนนะครับ เขามีจัดงานอะไรก็ไม่รู้ ก็เห็นมีซุ้มขายเลโก้ ผมพอผมไปดูก็ เห็นผมชอบสีฟ้านะครับ เห็นมีทีเล็กสีฟ้าผมก็เลยซื้อมา อ่า ส่วนต่อไป คาโน่แล้วกัน โบเกาะไว้ด้วย นี่นะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้ ตาจะแหลมๆ ปากมันจะแบบ เป็นอย่างนี้นะครับ ตัวก็จะเป็นอย่างนี้เลย มา ต่อไปบางตัว ผมอาจจะไม่เอามารีวิวเพราะว่าชิ้นส่วนแบบบางตัวมันหายนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นพวก แรปเตอร์บูอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้น่าจะเป็นของภาคหนึ่งนะครับ อันนี้ ไม่แน่ใจว่าของภาคอะไรนะครับ ถ้าอันนี้ของภาค สี่สามสี่ห้า แล้วเปล่าก็ไม่รู้ครับ รู้สึก ถึงตัวนี้ก็ เป็นชาลีมีสองตัวเลยนะครับ อันนี้ก็เก่ามากๆครับ ตัวนี้น่าจะมีหกปีเอามาก่อนทีเล็กนั่นเอง เออเนี่ยพวกนี้ตัวแรกเลย มันจะไม่ค่อยดีแล้วเพราะว่าเก่ามากแล้วก็ไม่ใช่ของแท้ด้วย อุ้ยเนี่ยหัวขาหลุดมาได้ แล้วประกอบขา อ่ะต่อไปเอาเป็นแรปเตอร์พวกนี้แล้วกัน เป็นแบบ เรืองแสงได้นะครับในความมืด เดี๋ยวเราเอาไปตั้งไว้ในที่มืดมันจะเรืองแสง นี่ ต่อไป แรปเตอร์สีนี้แล้วกันเป็นแรปเตอร์สีดำนะครับ หางก็เป็นยางนะครับ คล้ายๆอินโดแรปเตอร์กับอินโดมินัสเล็กดำเลยตัวนี้ จะเป็นแรปเตอร์ มาอีกตัว อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นแรปเตอร์สายพันธุ์เอ้ยเป็นสายพันธุ์อะไรตัวนี้ ตัวเล็กเนี่ย อีกตัวหนึ่งก็โอ้โห หลวง อีกตัวหนึ่งก็เป็นแรปเตอร์ปกตินะครับ มาเซตมากับ ตัวไหนแล้วอ่ะ รู้สึกมากับ อินโดแรปเตอร์ตอนผมแกะเซตมา ก็อันนี้เป็นตัวพ่นพิษนะครับ พ่นพิษ นี่ตัวนี้จะเป็นสีใสแขนไม่ครบผมเลยเอาแขนของไดโนเสาร์บางตัวมาต่อ แล้วก็ต่อไป เป็นนกแล้วกัน อันนี้ก็เป็นนกภาคสองแล้วเปล่าครับรู้สึกน่าจะนกภาคสอง นี่ผมก็เอาคนมาต่อที่นก อันนี้ปืนยิงได้แต่ฝั่งหลังมันยิงไม่ค่อยไกลไม่รู้มันพังหรืออะไร ต่อไป อืมเอาเป็นตัวอะไรก่อนดีตัวนี้ก่อนแล้วกัน ในตัวหัวโหนกนะครับ หางอันนี้หางเป็นยาง อย่างนี้มีไข่เลย ต่อไป นี่ก็เป็นตัวเดิมนะครับ แต่ให้เป็นสีอ่อนกว่า หางมันยางเหมือนกันนะครับ มาตัวต่อไป มาเป็นพาราซอแล้วกัน ไม่รู้ทำไมมันเป็นยืนมียืนสี่ขาด้วยเหรอ ปกติผมเห็นในหนังมันเป็น สองขาไม่ใช่เหรอ ภาคใหม่ผมไม่ดูมาแล้ว มันเป็นยืนสองขา พระเอกก็ขี่ม้าไปจับ แต่นี่มันมีสี่ขา ผมก็ไม่รู้ว่าพาราซอสายพันธุ์ไหนหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นโออินโดแรปเตอร์ตก อันนี้ส่วนอันนี้เป็นไทรเซราทอป น่าจะภาคหนึ่งเลยตัวนี้ อันนี้เป็นลูกไทรเซราทอปนะครับ ต่อไป เป็นในพวกตัวนี้ ผมจำชื่อไม่ได้นะครับว่ามันชื่ออะไร ตรงนี้ถอดได้หรือเปล่ารู้สึก ถอดไม่ได้ งั้นตัวนี้จำชื่อไม่ได้นะครับ ตัวอันนี้ก็ตัวเดียวกันแต่ไม่ได้เป็นตัวลูก อันนี้เป็นสีเข้มกับสีอ่อน ต่อไป คอยาวแล้วกัน คอยาวหายากมากนะครับ ผมหาซื้อยากมาก นอกจากเจอแต่ไอตัวเล็กๆเนี่ย แต่ก็ไม่ค่อยมีขายไม่รู้ทำไม แบบผมอยากได้แบบตัวเท่าทีเล็กอะไรอย่างนั้นนะครับ แต่เป็นตัวคอยาว ไม่รู้มันไม่มีขายหรืออะไร ส่วนต่อไป ก็เป็นสไปโนซอรัสแล้วกัน แต่เป็นแบบตัวเล็ก ผมเปิดกล่อง เปิดกล่องก่อน มาสไปโนตัวเล็ก นี่ อันนี้ถอดได้นะครับ เถิดถอดมันก็จะเป็นเหมือนตัว ชื่ออะไรแล้วผมจะไม่ได้ ภาคนั้นผมยังไม่ได้ดูบางภาคจูราสสิก ใส่เข้าไป เอาผิดด้าน อ๋อไม่ใช่ นี่อ๋อใช่แหละ นี่ ส่วนต่อไปก็ เป็นทีเล็กตัวเล็กนะครับ นี่เล็กตัวเล็ก ส่วน เหลือ อันนี้มัน ชิ้นส่วนไม่ครบนะครับ หางหาย ผมเลยเอาแขนของตัวนี้ไปต่อให้ตัวดำ ไม่รู้ผมหาทั้งบ้านแล้วผมไม่เจอเลย ไม่รู้ว่าไปไหน หรือน้องเอาไปไหนก็ไม่รู้แล้วเปล่า แต่ถามแล้วน้องก็ไม่รู้ มาส่วนต่อไปเป็นแบบใสเป็นดิโนมินัสเล็กมีโคตรเยอะอะ ผมแบบ ผม มีเลโก้อินโดมินัสเล็กแบบเยอะมากไม่รู้ทำไมซื้อบ่อยอย่างนี้อินโดอินโดอินโดแล้วก็ยังมีอีกตัวอีก มีตัวใหญ่สี่ตัวอินโดเป็นคนละสี อีกตัวหนึ่งรู้สึกผมจะให้เพื่อนไปแล้วเพื่อนอยากได้ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ